จบครบเรื่องงานครัว ทำกินทำขาย อิ่มอร่อยประหยัดไปกับช่อง Asia Food Secret ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secret นะคะ วันนี้นะอุ๋ยก็จะพามาผัดสะตอค่ะ สามชั้นผัดสะตอค่ะ เรามาตำเครื่องแกงกันเลยค่ะ พริกไทยค่ะ เมนูนี้นะขาดไม่ได้เลยค่ะ พริกไทย เราจะใส่พริกไทยลงไปประมาณหนึ่งช้อนค่ะ แล้วเราจะตำพริกไทยก่อนค่ะ เพราะว่าเมนูทางใต้นะ จะต้องมีความเผ็ดร้อนค่ะ เมื่อพริกไทยละเอียดแล้วนะ เราก็มาใส่ส่วนของกระเทียมค่ะลงไปเลย แล้วเราก็ใส่พริกขี้หนูแล้วก็พริกแดงค่ะ ส่วนของพริกแดงนะ อุ๋ยก็จะหั่นค่ะ เวลาตำจะตำง่ายนะ หั่นให้มันเล็กลงค่ะ นี่ค่ะ ทุกที่เลยนะ สามารถเป็นหินลับมีดให้เราได้เลยค่ะ ถ้ามีไม่คมนะ ตำเจ๊ตำง่ายนะ เพราะว่าพริกเขาเม็ดใหญ่กว่าพริกขี้หนูนะ หลังจากเราหั่นเสร็จแล้วนะ แน่นอนนะว่ากะปิเขามีความเค็มอยู่แล้ว เราก็จะไม่กล้าที่จะใส่เกลือเนาะ กะปิบางเจ้านะเขาจะเค็มมากเลย ถ้าเรายิ่งใส่เกลือลงไปค่ะ มันจะทำให้ยิ่งเค็มนะเมนูค่ะ ให้เราใช้ตัวของกะปินี่เลยค่ะ เป็นตัวช่วยให้เขาเกาะนะ แล้วไม่กระเด็นค่ะ ซึ่งปกติแล้วเราจะใส่เกลือนะ เราก็ใช้เป็นกะปิแทนเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยนะ แล้วตำเลยค่ะ เขาก็จะไม่กระเด็นแล้วนะ นี่ค่ะ เราก็จะได้เครื่องแกงแบบนี้แล้วนะ น้ำล้างครกไว้เลยค่ะ ให้เราตั้งกระทะใส่น้ำลงไปเลยนะ และใส่เกลือลงไปค่ะ เดี๋ยวจะใส่เกลือลงไปประมาณสักหนึ่งช้อนนะ หนึ่งช้อนชาค่ะ และน้ำมันค่ะลงไปเล็กน้อยค่ะ ต้องรอให้เดือดจัดเลยค่ะ แล้วนำสตอของเราลงไปลวกค่ะ เราลวกสตอก่อนนะ เพื่อดับกลิ่นไม่ให้สตอเราเหม็นและฉุนเกินไปค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราช้อนขึ้นเลยค่ะ นี่ค่ะ ให้เรานำมาแช่ในน้ำเลยนะ ใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ ให้เราใส่สามชั้นลงไปเลยค่ะ หลังจากเราใส่สามชั้นลงไปแล้วให้ใส่น้ำสะอาดลงไปเลยค่ะ ให้เราใส่น้ำลงไปเลยนะให้ท่วมหมูค่ะประมาณนี้เลยนะ แล้วเดี๋ยวเรารอให้น้ำงวดแห้งค่ะหลังจากน้ำงวดแห้งแล้วนะเพื่อนๆสังเกตค่ะเขาก็จะกลายเป็นน้ำมันนะ ปุ๋ยจะไล่น้ำมันออกไปให้หมดเลยค่ะ เวลากินเราจะได้สบายใจนะนี่เลย มีน้ำมันเราตักออกเลยค่ะ นี่นะผมก็จะตักส่วนของน้ำมันออกเลย นี่ค่ะให้เราคั่วจนกว่าหมูสามชั้นของเราจะแห้งนะ หลังจากที่เราคั่วแล้วสังเกตดูค่ะน้ำมันก็ยังจะออกอยู่เรื่อยๆนะ ใครไม่ชอบทานมันๆค่ะให้เราตัดส่วนของน้ำมันออกได้เลยนะเรื่อยๆเลยค่ะ ค่ะ เราคั่วไปจนเรารู้สึกว่าสามชั้นของเราเริ่มแห้งแล้วนี่ค่ะเริ่มแห้งแล้วนะเริ่มจากเกรียมๆหน่อยนึงให้เราเติมน้ำลงไปเลยค่ะ เราจะต้มหมูสามชั้นของเราให้นุ่มค่ะ หลังจากที่เราเติมน้ำนะเขาก็เริ่มงวดแห้งแล้วที่สำคัญค่ะเพื่อนๆสังเกตดูนะว่าไขมันยังออกอยู่เลยนี่ค่ะ หมูของเรานุ่มแล้วนะถ้าไม่นุ่มก็ให้เราเติมน้ำลงไปนะเพื่อให้หมูของเรานุ่มค่ะ เมื่อนุ่มเสร็จแล้วค่ะเราปิดแก๊สก่อนเลยค่ะ แล้วเราก็ตักขึ้นมาเลย อุ๋ยก็จะพักเขาให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ นี่ค่ะแล้วอุ๋ยก็จะตักน้ำมันออกนะ เราก็เปิดแก๊สเลยค่ะแล้วก็ใส่ส่วนเครื่องของเรานะลงผัดเลยค่ะ นี่ค่ะ หลังจากเราผัดจนเครื่องของเราหอมแล้วนะ เราก็ใส่ส่วนของหมูสามชั้นลงไปเลยค่ะ เราผัดเขาค่ะให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันค่ะ นี่นะแล้วเราก็เติมน้ำล้างครกเลยค่ะ แล้วเราก็ชิมรสตามชอบได้เลยนะความอร่อยก็ขึ้นอยู่กับกะปิก็มีส่วนสำคัญนะเพราะว่าถ้าเกิดกะปิอร่อยอยู่แล้วค่ะเราไม่ต้องเติมเยอะเลยค่ะกะปิก็จะมีความเค็มอย่างเดียวนะเราก็มาตัดรสเค็มค่ะด้วยน้ำตาลทรายนะ สักสองช้อนชาค่ะ นี่ค่ะ นอกจากน้ำตาลทรายจะตัดรสเค็มของกะปิแล้วนะ นี่เลยค่ะ เคล็ดลับความอร่อย น้ำมะนาวค่ะ ให้เราบีบน้ำมะนาวลงไปสักสองซี่ค่ะ ถ้าลูกเล็กก็หนึ่งหนึ่งลูกนะ ถ้าลูกใหญ่ก็สักสองซี่ก็พอค่ะ นี่ ประมาณนี้นะ มะนาวจะเป็นตัวช่วยดับความเค็มของกะปิค่ะ เมื่อรสชาติถูกใจแล้วค่ะ เราก็มาใส่ส่วนของสะตอลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็ปิดแก๊สเลยเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ